ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็ เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่งธันวาคม ก็ขอบคุณมากสำหรับ ทุกกำลังใจ เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเช้าวันนี้ก็เช้าวันที่สิบเจ็ด พฤศจิกาเจ้านี้กระทานขวน เป็นแนวทางประจำวันเลขประจำวันสูตรนะท่าน เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็ ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับเจ้านี้กัปตันแนวทางบุญสามตัว ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง อดีตที่แล้ว เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ศูนย์หนึ่งสอง ต่อไป เจ้านี้ครับท่าน ใบ pupisitpu แนวทางคู่สองตัวบนตรง อดีตที่แล้วผ่านเก้าศูนย์แนวทางใหม่นี้ครับ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หกสอง หกห้า หกแปด หกเจ็ด หกแปด เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดนะท่านเก็บหน้าจอครับนะ ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง เลขกำลังวันศุกร์อีกหนึ่งแนวทาง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สามตัว ก็เป็นแนวทาง เลขกำลังวันศุกร์นะท่าน หนึ่งธันวาตรงวันศุกร์ต่อไปครับใบนี้ครับ ใบนี้ก็กัปตัน กัปตันแบ่งปันแนวทาง บนห้าเก้า ห้าเก้า ก็เป็นแนวทางสองแถวโชนนะสองแถวโชน อดีตที่แล้วก็โชนศูนย์แนวทางใหม่นี้ก็ห้าเก้าครับท่าน ไปต่อกันเจ้านี้ เจ้านี้ก็ โอเค ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วครับนะ อดีตที่แล้วสรุปแล้วผ่านหนึ่งสี่ สี่หนึ่งเก้าหนึ่งนะท่าน แนวทางใหม่นี้ครับตัวใดเราไปดู ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ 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 เก้า เก้า แปด เก้า ศูนย์ แปด สอง แปด โทษทีสอง สี่ แปด กับหกนะท่าน ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า ก็แบ่งปันแนวทางคู่สองตัว ต่อไปเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วครับท่าน เจ้าชนพลก็แบ่งปันแนวทางเก้าศูนย์หนึ่งสามสรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่านเก้า ผ่านศูนย์ แนวทางใหม่นี้ครับตัวได้ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ห้าหกเจ็ดเก้า ห้าหกเจ็ดเก้านะ แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน สี่ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้แนวทางหลักร้อย ยืน ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วครับท่านสรุปแล้วผ่านเก้านะสี่ห้าหกเก้าผ่านเก้า ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วครับนะตัวได้เดี๋ยวเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็ เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ สามตัว ก็ เป็นแนวทางหลักร้อย ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับเจ้านี้สอนอ สอนอบนใบนี้ก็คือ อดีตที่แล้วศูนย์หนึ่งสี่ผ่านศูนย์ในทันใหม่นี้ครับเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม แนวทางใหม่นี้ก็ เก้าศูนย์สามเป็นแนวทาง เจ้าของแนวทางก็แบ่งปัน แนวทาง สิบ หน่วยบน ต่อไปเจ้านี้ครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บน เก้าแปดสาม เก้าแปดสาม อดีตที่แล้วศูนย์เก้าสี่ผ่าน เก้าผ่านศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแนวทางเก้าแปดสาม ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ก็ เป็นแนวทางสอนอบนห้าตัว สี่ห้าหก เจ็ดแปด สี่ห้าหก เจ็ดแปด ห้าตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณอย่างมากเลย สำหรับข้อมูล อดีตที่แล้วผ่านเก้าผ่านศูนย์ ต่อไปครับใบนี้ครับใบนี้ก็เป็นแนวทางสอนอบน สองตัว สามสี่สามสี่ ซึ่ง อดีตที่แล้วก็ แปดเก้านะแปดเก้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามสี่ แนวทางสอนอบนก็คือแนวทางสิบหน่วยบน ท่านผู้ชมก็ขอบคุณมากเลยสำหรับกำลังใจที่ติดตามแอดมินมาประจำแล้วก็ขอบคุณ ทุกแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ชุด กำลังวันศุกร์แนวทางหกสามห้า สองสามหก สองสามเก้า สองหกแปด สองหก สองแปดเก้า สามห้าหก สามห้าเก้า ห้าหกแปดห้าแปดเก้า สามห้า สามหก ห้าหก สองสามสองหก สองแปดสองเก้า สามห้าสามแปดท่านก็เก็บหน้าจอนะ ต่อไปเจ้านี้ก็เป็นแนวทางเกเกลียว แนวทางสอนอบน อดีตที่แล้วแบ่งปันแนวทางห้าศูนย์แนวทางใหม่นี้ครับหนึ่งหกหนึ่งหก เจ้าเกตเกลียวก็แบ่งปันแนวทางสอนอบนอีกหนึ่งใบ หลักร้อยห้าสี่เก้าแปดขอบคุณมาก ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง ใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณกำลังใจที่ติดตามเอ็กมินมาประจำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับท่านเรา เจอกันคลิปต่อไป